อยากมีสุขภาพดี สมองดีดวงตาแจ่มใส ต้องออกกำลังกายให้ฟิตให้ firm อาหารดีๆ ความคิดดีๆ ดูแลตัวเองห่างไกลหมอไม่พึ่งยา หัวใจแข็งแรงโรคร้ายไม่เข้ามา คนสู้โรค
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนสู้โรคค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนสู้โรคได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ผ่านทาง Facebook Live จากแฟนเพจไทย พี บี เอส ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราไลฟ์สดๆไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชม กิจวัตรประจำวันของคนเรานะคะเสี่ยงกับการเป็นโรคต่างๆ มากมายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ในรายการของเราเราจะมีท่าออกกำลังกาย ซึ่งดัดแปลงมาจากกิจวัตรประจำวันของคนเราให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ ติดตามกันในช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงรู้สู้โรคนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ต้นอ้ออยู่กับอาจารย์ดรกายภาพบำบัดวัลลภคุณานุสรณ์ชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ถ้าพูดถึงกิจวัตรประจำวันคนเรานะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายมากๆ กิจวัตรประจำวันอะไรที่เสี่ยงกับการเป็นโรคบ้างคะ
กิจวัตรประจำวันเนี่ยมีดีนะครับ คือถ้าเรามีกิจวัตรประจำวันที่เพียงพอเนี่ยหนึ่งก็คือกล้ามกำลังกล้ามเนื้อเราก็ยังจะมีพอที่เราจะทำกิจกรรมอื่นๆได้ การทรงตัวเราก็จะดี อีกอย่างหนึ่งคือร่างกายก็จะได้ใช้พลังงาน คราวนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าคนทั่วไปโดยเฉพาะตั้งแต่วัยรุ่นเลยเราเริ่มอ้วนมากขึ้น
อ้วนง่ายค่ะ
พอใช่พอเริ่มแก่ตัวลง เริ่มมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่เป็นโรคที่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าเอ่อโรคที่ไม่ติดต่อ เช่นความดันเบาหวาน พวกนี้คือจะเริ่มเข้ามาเมื่อเรามีกิจกรรมทางกายน้อยลง การเรามีกิจกรรมทางกายก็คือจะช่วยให้หนึ่งลดความอ้วนได้ ความดันเบาหวานก็จะน้อยลงด้วย ถ้าเรามีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ
ก็คือเหมือนแบบว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนไม่ค่อยเคลื่อนไหวตัวเองเท่าไหร่เวลาทำงานก็นั่งทำงานติดต่อกันนานๆ
ใช่ ครับครับ
ทุกๆอย่างมันก็เลยทำให้เกิดโรคได้
ใช่ใช่ครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าวันนี้นะคะจะมีกิจวัตรประจำวันที่สามารถเปลี่ยนเป็นท่าออกกำลังกายได้
ใช่ใช่ถูกต้องครับก็เนื่องจากว่าชีวิตอ่าเช่นชีวิตคนเมืองจะเร่งรีบนะครับบางคนเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาเลยทำงานนั่งทำงานทั้งวันกลับบ้านเสร็จก็นอนเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้มีความหนักแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราได้ก็จะดีมาก
ใช่ค่ะ เหนื่อยแล้ว ให้มีความหนักหมายความว่าไงนะคะ
ก็คือเราเช่นเราเดินเนี่ยเราสามารถจำกัดการเดินว่าเดินเท่าไหร่ถึงจะมีผลดีต่อสุขภาพได้ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือในชีวิตประจำวันว่าเราควรจะเดินวันหนึ่งเท่านี้มันก็จะมีผลประโยชน์ต่อเรา
นั้นเรามาดูดีกว่าว่ากิจวัตรประจำวันที่สามารถเป็น ถ้าออกกำลังกายได้แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้สุขภาพที่ดีเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับท่าแรกเป็นท่าฝึกการทรงตัวเรายืนกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมทำตามไปพร้อมๆกันเลยได้นะคะ
ครับอันนี้เป็นท่าฝึกการทรงตัวในท่ายืนนะ
ค่ะ ค่ะ
ในระดับแรกเนี่ย ท่าแรกที่ง่ายที่สุดคือยืนกางขาเล็กน้อย
กางขาเล็กน้อยค่ะ
ใช่ไหมใช่โดยที่ ถ้าคนปกติยืนกางขาเล็กน้อยนี่ก็ถือว่าง่ายสามารถยืนค้างได้ สิบถึงยี่สิบ วิโดยที่เราทรงตัวได้ปกติ
ปกติค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าในคนแก่อะไรเงี้ยแค่ยืนปกติเนี่ยเขาจะทรงตัวไม่ได้
เขาจะเซเซเหรอคะ
ใช่คราวนี้เกณฑ์อะไรที่จะรู้ว่าปกติไม่ปกติปกติแล้วเนี่ยในแต่ละท่าเราควรจะยืนค้างไว้ด้วยความมั่นคงได้อย่างน้อยยี่สิบวินาที
อืม ค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองยืน
ใช่ลองยืนดูในท่าแรกก็คือเป็นท่ากางขาเล็กน้อย
ค่ะ
ลองยืนดูว่าเรายืนได้มั่นคงยี่สิบวินาทีไหม
เล็กน้อยนี่คือเราพอ บอกได้ไหมคะว่าพอ
ก็คือ ระดับสะโพกเช่นความกว้างของเราสะโพกแค่ไหนแล้วก็กางขาระดับแค่นั้น
ประมาณไหนคะ อ่าระดับสะโพก อืม ค่ะ
นะครับในท่าที่สองยากขึ้นก็คือเรายืนเท้าชิด
เท้าชิดขึ้น
ใช่แล้วก็ลองดูว่าเราสามารถยืนได้ยี่สิบวินาทีไหม นะครับสุดท้ายที่ยากที่สุดก็คือยืนต่อขา
นี่แหละคือความยากจริงๆนะคะ
ใช่ ขนาดเรายังทรงตัวไม่ดีเราก็พยายามทรงตัวให้ได้อย่างน้อย
ยี่สิบวินาทีใช่ไหมคะ
ยี่สิบวินาที ถ้าสุดท้ายแล้วลืมตา เราทำได้แล้วทำยังไงให้ยากขึ้นครับ
ค่ะหลับตาเหรอคะ
หลับตาใช่ถูกต้อง
โอ้โหขนาด
เราเริ่มต้นจากท่าเดิมก่อน
ค่ะ
หลับตาแล้วก็ดูว่าเราสามารถทรงตัวได้อย่างมั่นคงภายในยี่สิบวินาทีไหม
เราก็เหมือนนับในใจประมาณยี่สิบครั้งเงี้ยนะคะ
ถูกต้องถ้าได้เราเพิ่มขั้นเท้าชิด
ค่ะแล้วก็หลับตาทั้งสองข้างเลยเหรอคะ
แล้วก็หลับตาถูกต้องครับแล้วก็ดูว่าเรายืนได้มั่นคงไหมพยายามยืนให้มั่นคงโซเซเราก็พยายามควบคุมให้ตัวเราอยู่นิ่งๆนะครับ สุดท้ายก็คือยืนต่อขาและหลับตาลองตาขาหลับตา
โอ้โหเซ่จริง
พยายามทรงตัวใช่ครับถ้าเราสามารถทำสามท่านี้ได้ปกติก็แสดงว่าเรามีการทรงตัวที่ปกติ คราวนี้เนี่ยถ้าไม่ปกติจะทำยังไง
ใช
ก็ต้องฝึกแต่คราวนี้ฝึกเนี่ยฝึกคนเดียวอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับเพราะว่าการทรงตัวไม่ดีถ้าเราต้องการฝึกคนเดียวเราก็ต้องหาเสา
่
หาตู้มาข้างๆว่าเมื่อเราเซเราสามารถ
จับ ค่ะ จับได้
จับได้หรือถ้ามีคนที่ดูแลเราด้วยก็จะดีมาก
อืม
สุดซึ่งสุดท้ายเราต้องยืนต่อขาและหลับตาให้ได้อย่างน้อยยี่สิบวินาทีใช่
ยี่สิบวินาที อย่างน้อยยี่สิบวินาทีคือถ้าใครได้มากกว่ายี่สิบวินาทีก็ถือว่า
ก็จะถือว่าปกติถูกต้อง
ดีแต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็ต้องต้องฝึก
ใช่ครับถูกต้องครับท่าที่สองก็คือเป็นท่าเพิ่มความทนทานของการหายใจและหัวใจง่ายๆเลยก็คือการเดินออกกำลังกายนั่นเองแต่คราวนี้เนี่ยผมจะสอนท่าเดินก่อนท่าเดินออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยเราจะให้มีความรู้สึกเหมือนเราถูกยืดตัวขึ้นไปด้านบนก่อนก็คือเป็นการปรับการทรงท่าให้ให้ถูกต้องนะครับอย่างที่สองก็คือเขม่าท้อง
มากขึ้น
อืมหลังจากนั้นเราก็เริ่มเดิน นะครับเดินเราก็เดินในความเร็วที่พอเหมาะเดินขนาดไหน ถึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกายก็มีงานวิจัยว่ายืนเดินขนาดไหนที่จะช่วยป้องกันโรคพวกหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจความความดันเบาหวานได้เขาแนะนำว่าควรจะเดินในความเร็วที่เราเหนื่อยปานกลางความรู้สึกเราเหนื่อยปานกลางอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาที
สัปดาห์หนึ่งก็มีเจ็ดวัน
ใช่เราหารไปเลยอย่างน้อยยี่สิบประมาณยี่สิบห้าใช่ยี่สิบห้านาทีประมาณนั้นแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเช่น
อืมยี่สิบนิดๆอ่า
เรามีเวลาแค่สามอาทิตย์ต่อวันเราก็หารสามอย่างน้อยก็วันละห้าสิบนาที
ค่ะ ความเหนื่อยในระดับปานกลางอย่างเงี้ยค่ะเราจะเราจะวัดจากความรู้สึกเราได้ยังไงคะ
ครับ อย่างแรกก็คือเราให้อนุมานความรู้สึกเราครับเช่นเป็นคะแนนนะครับอย่างแรกศูนย์คือไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ ก็คือเหมือนเดินเราชิลๆคุยได้ปกติทุกอย่าง
ใช่คือแบบเรานอนธรรมดาใช่
อืม
สิบนี่คือเหนื่อยจนเราทำกิจกรรมต่อไม่ได้แล้ว
เหนื่อยแฮกเกินไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ระดับปานกลางก็คือสี่ถึงประมาณ สามถึงห้า
ก็คือเหมือนแบบว่าเราก็อาจจะเหงื่อออก
ใช่พูดยังพูดได้ยังเดินแล้วยังพูดสนทนาได้แต่เรารู้สึกเหนื่อยแล้ว
พูดได้ แต่มีความเหนื่อย
ใช่ใช่อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์นะคะค่ะต่อมาท่าที่สามค่ะ
ใช่ครับ ท่าที่สามเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อขา
ค่ะ
ก็เราก็ต้องหาเก้าอี้นะครับที่มีความมั่นคง ง่ายๆเลยก็คือเรายืน ระยะห่างของขาเท่ากับระดับสะโพกใช่ไหมครับ เราอาจจะกอดอกก็ได้
ค่ะ
หรือจะเอามือไปด้านหน้าก็ได้กอดอกนี่จะยากกว่า เพราะว่ามันมันจะไม่ช่วยการทรงตัวเท่าไหร่แต่ถ้าคนเริ่มต้นก็อาจจะเอามือไปด้านหน้า
อืม
หลังจากนั้นให้พยายามค่อยๆย่อเข่า เหมือนเราจะลงไปนั่งนะครับใช่ค่อยๆนั่งแล้วก็ตอนที่ลุกก็ค่อยๆลุก
อืม
อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง นะครับอ่ะแล้วก็ลง
อืม
แล้วก็ขึ้น ทำต่อเนื่องกันสิบครั้งแต่ทำสามเซต
สิบครั้งสามเซตในท่านี้แล้วท่านี้จะจะได้ตรงไหนบ้างนะคะ
เซตต่อใช่ ก็จะได้กล้ามเนื้อขาทั้งหมด
อืมเมื่อกี้เหมือนจะแบบว่าปวดก้นได้อ่ามีความก้นอาจจะได้ด้วยไหมคะ
อืม มีความตึงๆใช่ครับ ใช่ ก้นได้ด้วยทั้งก้นทั้งกล้ามเนื้อขา
เพราะเหมือนจังหวะที่เราลงใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องแต่
แล้วก็เกร็งก้นไปในตัว
ถูกต้องครับแต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกสังเกตลงช้าๆและขึ้นช้าๆคราวนี้เนี่ย
ขึ้นช้าๆอืม
ถ้าเป็นผู้สูงอายุทำไม่ได้ทำยังไง เราก็อาจจะหาเก้าอี้ที่สูงขึ้น
ค่ะ อ๋อเพราะว่าผู้สูงอายุอาจจะนั่งลงไปแบบอือหือ
เขา อาจจะนั่งไม่ไม่ได้ลำบากก็ได้ลำบากใช่ไหมครับก็อาจจะหาเก้าอี้ได้ที่สูงขึ้นก็จะทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
และพอเขาทำได้ก็ค่อยปรับระดับเก้าอี้ลง
แล้วอย่างถ้า
เพื่อเพิ่มความหนัก
บางคนที่เขาปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยคะ
ที่จริงเนี่ยคนไข้ปวดเข่าไม่ใช่ว่าจะทำท่านี้ไม่ได้แต่เราต้องรักษาให้เข่าเขาหายปวดก่อนคือรักษา
อ๋อ
อาการอักเสบของเข่าให้เรียบร้อยแล้วถ้าเขาทำท่านี้ได้ก็จะเป็นการป้องกันการปวดเข่าเขา
มันจะเสริมความแข็งแรงมากขึ้นเหรอ
ใช่ถูกต้องมันจะเสริม กำลังของกล้ามเนื้อเข่าจากที่เขาเคยเจ็บมา
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยในช่วงแรกถ้าเขามีอาการเจ็บเข่าอาจจะทำไม่ได้เราก็ต้องรักษาเข่าให้เขาหายปวดก่อนแล้วค่อยมาฝึก
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสามท่าในกิจวัตรประจำวันของคนเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นท่ายืนท่าเดินท่านั่งนะคะเพียงแค่เราเพิ่มปริมาณและก็ความเหมาะสมค่ะทำให้เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายในแต่ละส่วนด้วยนะคะลองไปฝึกดูนะคะแล้วก็ทำเป็นประจำอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์กายภาพบำบัดวัลลภคุณานุสรณ์ชัยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้ไปติดตามปรับก่อนป่วยค่ะ
ปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะฮะหรือปวดเข่าเนี่ยมีปัญหาเป็นปัญหาที่พบบ่อยในสังคมไทย นะครับแล้วก็ ประเด็นของการดูแลรักษาประเด็นหนึ่งคือเรื่องของ การออกกำลังกายนะฮะที่เหมาะสมนะการมีกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงและทนทานที่ได้สัดส่วนกิจกรรมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งของการดูแลรักษา ซึ่งอันนี้เป็นจุดสนใจของวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับวิทยาลัยจึงใช้ช่องว่างตรงนี้มาให้ความรู้กับสังคม
ในช่วงปรับก่อนป่วยวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาฟิตเข่าดีหนีเข่าเสื่อมกับนายแพทย์กรกฎพานิชค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะพอบอกว่าเป็นความเสื่อมของร่างกายแหมหลายคนบอกว่าอายุเนี่ยห้ามไม่ได้ ความเสื่อมเนี่ยป้องกันได้ด้วยเหรอคะ
ความเสื่อมเนี่ยนะครับอายุที่เราเยอะขึ้นเนี่ยยังไงมันก็เสื่อมแต่ว่าเสื่อมยังไงไม่ให้ปวดอ่าอย่างเงี้ยเราป้องกันได้ครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของอาการปวดเข่าในทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย บางทีเรา ไปปวดเข่าแล้วพอเราไปตรวจหมอก็จะบอกว่าเราเข่าเสื่อมบางทีเนี่ยปัญหาปวดเข่าอาจจะเกิดจากปัญหาอื่นๆนะครับการปวดเข่าเกิดจาก ในเข่านะครับอย่างเช่นผิวข้อสึกนะฮะนอกเข่าอย่างเช่นกล้ามเนื้อมันเสียสมดุลนะฮะหรือสูงกว่านั้นอย่างเช่นกล้ามเนื้อลำตัวที่เสียสมดุลไปทำให้มีการดึงรั้งของ เข่านะฮะทำให้ตำแหน่งของเข่าที่เคยอยู่ในตำแหน่งปกติมันอาจจะผิดเพี้ยนไป นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเรื่องการปวดเข่ามันไม่ใช่ว่าผิวข้อเราสึกเท่านั้นนะครับ
แล้วอย่างนี้คนไข้ได้ยินก็ตกใจโหยต้องโดนผ่าตัดแน่ๆเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีขั้นตอนการบำบัดรักษาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
คือก่อนที่เราจะโดนผ่าตัดเนี่ยนะฮะยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากเลยนะครับคืออันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเช็คตัวเองก่อนว่าไอ้ที่มันปวดเนี่ยมันปวดจากความเสื่อมจริงหรือหรือมันเป็นปวดจากกล้ามเนื้อหรือปวดจากโครงสร้างที่ไม่สมดุลหรือเสียสมดุลนะฮะซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกว่าจะเดินไปถึงการโดนผ่าตัดเนี่ยอีกยาวไกลนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาแก้หรือว่าต้องมาหาเหตุในส่วนที่มันแก้ได้แก้ง่ายๆนะที่เจอบ่อยๆอย่างเช่นเนื้อเยื่อไม่ยืดหยุ่นนะฮะ
ค่ะกล้ามเนื้อตึงตึงตัว
ตึง ใช่ตึงจากอายุเยอะจากพฤติกรรม
กล้ามเนื้อที่อาจารย์บอกว่าตึงตัวเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างคะที่เกี่ยวกับข้อเข่า
ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆนะฮะอย่างพฤติกรรมของเราเนี่ยก็คือนั่ง นะฮะนั่งมากเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังบางทีเนี่ยพออายุเยอะๆเข้านะครับเข่าก็จะงอสะโพกก็จะงอก็จะตึงนะครับตึงตึงไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะบรรเทาปัญหาปวดเข่านะครับเราต้องแก้หลังด้วยแก้สะโพกด้วยนะฮะแก้คือมีการยืดเหยียดฝึกกำลังให้ครบนะฮะจากทั้งทุกส่วนตั้งแต่ล่างขึ้นบนบนลงล่างครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกก็คือสร้างสมดุลให้กับร่างกายใหม่ ค่ะ ซึ่งการยืดเหยียดเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยละ มีอะไรอีกนะคะ ในเรื่องของหัวใจ
หัวใจนะฮะหัวใจก็อย่างเช่นเราที่เราจะไปเดินนะฮะเดินเร็วนะฮะแรกๆถ้าเกิดว่าเรายังเดินถ้าปวดเข่าแล้วเราเดินไม่ไหวนะครับถ้าเราเดินได้แค่ไหนก็เดินแค่นั้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยค่อยๆเพิ่มระยะไปอาจจะเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินแต่มันยังปวดนะครับสิ่งที่ทำได้ก็อย่างเช่นไปเดินในน้ำนะครับเดินในน้ำนี่จะช่วยทำให้มีตัวพยุงข้อนะครับทำให้ปวดลดลง
อันนี้ถือว่าเป็นการอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรง
ครับ
ให้กับกล้ามเนื้อแล้วใช่ไหมคะ
การลงน้ำเนี่ยได้ทั้งความแข็งแรงเราสามารถลงไปยืดเหยียดในน้ำก็ได้เราสามารถลงไปบริหารหัวใจการกระตุ้นหัวใจในน้ำก็ได้ฝึกการทรงตัวในน้ำก็ได้ครบ
การที่เราปวดเข่าแล้วไม่เคลื่อนไหวเข่าเนี่ยอันตรายแค่ไหนคะ
กล้ามเนื้อจะรีบลงครับรีบลงอีกเรื่อยๆเพราะว่าอายุเยอะนะฮะยังไงกล้ามเนื้อก็จะรีบรีบลงอยู่แล้วนะครับพอรีบลงเสร็จแล้วเราพอเราปวดแล้วเรายังไม่ยอมขยับอีกนะครับมันก็จะรีบลงไปเรื่อยๆคือผมไม่เถียงนะฮะขยับแล้วปวดแต่ว่าถ้าเรารู้จักขยับทีละนิดทีละนิดหรือว่าคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำให้ได้ว่าจะขยับยังไงถึงจะดีถึงจะเป็นประโยชน์คือมันหนีเรื่องเจ็บไม่พ้นแน่ๆฮะเจ็บเข่าแล้วถ้าขยับช่วงแรกๆเนี่ยยังไงก็เจ็บแต่อาจจะเจ็บขึ้นบ้างอีกนิดหน่อยนะครับเขาจะมีหลักการของเขาอยู่ว่าเจ็บได้แค่ไหนนะครับครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะมีกิจกรรม
ครับ
มีการทำอะไรบ้างคะอาจารย์
วันนี้ก็เราก็จะมี station นะฮะมีสถานีอย่างตรงนี้จะเป็นการสอนการฝึกการยืดเหยียด
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะพาไปชมวิธีการทดสอบนะคะและฝึกบริหารร่างกายเพื่อป้องกันข้อเข่าเสื่อมกันค่ะ อาจารย์คะตอนนี้เรากำลังทดสอบอะไรอยู่คะ
อ๋อฝึกการทรงตัวครับเอ๊ะแต่ว่าผมว่าเอาลงกันดีไหมเมื่อย
อันนี้ค่ะ อันนี้อันนี้เกือบจะหนึ่งนาทีแล้ว
ครับครับ
เวลาที่ต้องการคือประมาณกี่นาทีคะ
คือถ้าเกิดว่ามันจะมีสองแบบนะฮะมีลืมตา มีหลับตานะฮะส่วนใหญ่หลับตาเนี่ยจะทำได้ไม่ไม่กี่วินาทีนะฮะแต่ว่าถ้าลืมตาก็อาจจะได้ถึงหนึ่งนาทีนะครับทีนี้คืออะไรคือการฝึกการทรงตัวการทรงตัวก็คือจะเป็นการบ่งบอกถึงว่าระบบเชื่อมโยงระบบประสาทระหว่างสมองกับเท้ากับขาเราเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ
อันนี้คืออยู่บ้านก็สามารถทดสอบตัวเองได้
ครับคือคนที่ทรงตัวได้ไม่ดีเนี่ยจะมีผลทำให้หกล้มง่ายนะครับแล้วก็การหกล้มจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเช่นต้องผ่าตัดข้อสะโพกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ที่เราเทสเนี่ยเราก็จะบอกข้อมูลไปว่าได้กี่วิถ้าเกิดว่า ได้น้อยกลับไปฝึกครับจำเป็นอันนี้คือหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่การฝึกที่จำเป็นต้องทำเพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำนะฮะไม่ทำการทรงตัวเราจะแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆตามอายุที่เรามากขึ้น
ค่ะ ก็คือวิธีการฝึกก็คือยืน ถ้าที่บ้านก็อาจจะต้องหาที่จับที่มั่นคงสักนิดหนึ่ง
ถ้าอายุเยอะนะถ้าอายุเยอะเนี่ยเราแนะนำให้ใช้ให้เกาะเก้าอี้นะครับก็ปล่อยมือกันได้ครับปล่อยมืออ่าแล้วก็ยกขาครับอ่าถ้าเกิดจะล้มเราก็จะได้จับเก้าอี้ไว้แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยตอนนี้อ่าเนื่องจากบริเวณเนี้ยเรามีแต่เก้าอี้แต่ถ้าเกิดจะให้ดีต้องเป็นโต๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะล้มเนี่ยโต๊ะมันจะไม่เลื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเก้าอี้บางทีเรา
อ่ามันอาจจะเบาไปนิดหนึ่ง
มันจะเลื่อน ใช่จะเบาไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ แต่ก็สามารถช่วยพยุงได้
ใช่ครับใช่อ่ะลองหลับตาดูไหมครับอ่าลองหลับตาดูปล่อยมือครับปล่อยมือ
ถ้าหลับตาเหมือนจะยากกว่า
อ่าใช่ครับอ่าโอเคทีนี้ลองเทียบซ้ายขวาครับเทียบซ้ายขวา
ค่ะ ขาขวาดูมั่นคงกว่า
อ่าก็แสดงว่าระบบประสาทการทรงตัวของเราเนี่ยขาซ้ายเราแยกก็แย่กว่าขาขวานะฮะแย่กว่าด้วยเหตุผลไหนก็อาจจะเป็นเนื่องเนื่องจากความถนัด นะฮะเราอาจจะถนัดขวามากกว่าซ้ายหรือเราอาจจะเคยบาดเจ็บข้างซ้ายอย่างนี้เป็นต้นหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องการสะสมพฤติกรรมการทำงานการใช้ร่างกายเราใช้ร่างกายไม่สมดุลทำให้ระบบประสาทพัฒนาการของข้างขวาก็ดีกว่าข้างซ้ายอย่างนี้ครับทีนี้วิธีการฝึกเราก็ไปฝึกอย่างนี้ครับฝึกยืนแล้วก็หลับตานะฮะแล้วก็ทำให้ได้นานๆนะครับถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆนะฮะก็จะส่งผลดีทำให้การทรงตัวเราดีขึ้นนะครับแล้วก็หกล้มยากขึ้น
อาจารย์คะตอนนี้เป็นการทดสอบอะไรคะ
ความคล่องตัวจะมีการนั่งนะครับแล้วก็ผู้ทดสอบให้สัญญาณจะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินนะครับใช้เวลาเดินให้เร็วเท่าที่ทำได้แล้วกลับไปนั่งนะครับพอเราเดินมาถึงปุ๊บเรามีการ อ้อมอ้อมหลักนะครับก็เป็นการดูสมรรถภาพการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทนะฮะบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเงี้ยการเดินการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะช้านะครับระยะเวลาที่ได้เนี่ยก็จะนานอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ว่า ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่อาจารย์เน้นในวันนี้ก็คือการป้องกันมากกว่าการรักษาใช่ไหมคะ
การป้องกันเนี่ยจะทำให้เราเราได้ มีอายุการใช้งานของเข่าเนี่ยนานไปเรื่อยๆบางครั้งเนี่ยเราปวดเข่าแต่เข้าใจว่าเข่าเสื่อมจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งปวดเข่ามันไม่ได้เป็นที่ผิวข้อไม่ได้สึกไม่ได้เสื่อมอย่างเดียวเพราะพอคนอายุเยอะนะฮะยังไงมันก็เสื่อม แต่ว่าเสื่อมแต่ยังใช้งานได้นะโดยการที่เรามาฝึกการยืดเหยียดฝึกกำลังฝึกการทรงตัวนะครับแล้วก็มารู้วิธีการดูแลนะครับทีนี้พอเราไปฝึกสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีเข่าที่แข็งแรงขึ้นพอเข่าแข็งแรงขึ้นเราก็จะโดนผ่าตัดช้าลงนะฮะกินยาแก้ปวดน้อยลงถึงแม้ว่าจะต้องโดนผ่าตัดนะครับถ้าได้มารู้ว่าจะต้องยืดเหยียดยังไงฝึกกำลังยังไงทรงตัวยังไงจะทำให้หากท่านโดนผ่าตัดต้องผ่าตัดท่านก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นโอกาสเสี่ยงก็จะลดลงคือมีประโยชน์ทั้งผ่าและไม่ผ่าครับ
ถือว่าเป็นแนวทางดีๆนะคะในการป้องกันและชะลอความเสื่อมของข้อเข่านะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นายแพทย์กรกฎมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฟิตไปด้วยกันวันนี้ครับเราอยู่กันที่การสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือนักวิ่งสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดให้เร็วขึ้นได้หมอเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อก
หมอเมย์ครับบางคนที่เป็นวัยทำงานเวลาน้อยอยากจะออกกำลังกายที่เป็นองค์รวมของทั้งหมดเลยเนี่ยจะใช้ท่าไหนบวกท่าไหนรวมกันแล้วได้ผลสูงสุดครับ
การออกกำลังกายจะต้องมีทั้งสามมิติหนึ่งคือเรื่องของ
สามมิติ
cardiovascular fitness คือหมายถึงว่าความแข็งแรงของหัวใจของปอด
ที่ ความแข็งแรงของหัวใจครับ
นั่นก็คือการไปออกไปวิ่งออกไปปั่นจักรยานออกไปว่ายน้ำ
ครับ ครับ ครับ
การที่ใช้กล้ามเนื้อมัดโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของหัวใจและปอดนะคะอันที่สองก็คือความแข็งแรงก็คือ strength training
ครับ ความแข็งแรง ครับ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่ละส่วน
ครับผม
บ่าไหล่แขนท้องเรานั่งทำงานเราอยู่คอมพิวเตอร์ทั้งวัน
อืม ครับ
กล้ามเนื้อเราก็มียึดมีตึงแล้วก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อันที่สามอันสุดท้ายก็คือความยืดหยุ่น
ครับ ครับ ความยืดหยุ่น
ดังนั้นจึงต้องมีทั้งสามอย่างจริงๆ
ก็คือหัวใจแข็งแรงยืดหยุ่นสามอย่างต้องได้
ยืดหยุ่นอาจจะเพิ่มในส่วนของ balance
ครับ
เพราะว่าอายุเยอะขึ้นมีเซมีล้มอะไรง่ายขึ้นนั้น
ครับ
balance เติมไว้ก็ดีใช่
คัน ได้ท่าไหนครับหมอ
เดี๋ยววันนี้จะสอนพี่ป๊อกในเรื่องของการออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงนะอันนี้ไม่พูดถึง
ครับผม
cardio fitness กับพูดถึงการยืดหยุ่น
ไม่เลยอันนี้แข็งแรงอย่างเดียว
เอาเป็นความแข็งแรงที่เราจะสร้างขึ้นในเวลาที่เรามีไม่มากงั้นเราก็จะ
ครับ
ผสมผสาน
ครับ
แขนท้องแล้วก็ขาปนกันไป mix กันไป
โอเค ครับ
จะมีท่ายากมีท่าง่ายอันนี้จะเกิดการบวกกันระหว่างสองท่าก็คือ deep squat นะคะแล้วก็ push back แล้วก็วิดพื้น
ครับผม
อ่ะ squat ดูอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปทำให้ดูก่อน
ครับ
อ่ะ deep squat ลงไป เอามือแตะไปที่เลเวลเดียวกับเท้าของเรา
ครับ
โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะเพื่อเปลี่ยนการถ่ายน้ำหนักไว้ที่มือเสร็จเหยียดเท้าไปด้านหลังสองข้าง push back ไปด้านหลังสองข้าง แล้วก็วิดพื้นหนึ่งครั้ง
ครับ
อ่ะเสร็จปุ๊บ ดึงเท้ากลับมาให้อยู่ในเลเวลเดียวกันกับมือเรา แล้วก็เปลี่ยนการถ่ายน้ำหนักดันก้นไปด้านล่างแล้วก็ดันตัวขึ้น
อันนี้เรียกว่าเบอร์ปี้
ง่ายไหม จริงๆถ้า ในสายกีฬา burpee B U R P E E
ครับ
มันเป็นท่าที่เขาใช้ท่าพวกนี้แต่มันยากมัน
แต่
มัน mix ผสมแล้วก็ทำอย่างเร็ว
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือการเอาหลายๆท่ามาบวกกัน
เอาหลายๆท่ามาบวกกันช้าๆแล้วค่อยๆทำเพราะบางครั้งการกระโดดขึ้นลงขึ้นลงเราอาจจะหน้ามืด
ครับ โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่ป๊อกลองดูกันค่ะนะ
พร้อม
มือแตะลงมาอย่างนี้ค่ะอ่าแล้วก็ลงมาเหมือนเหมือนนั่งยองเนอะ เหมือนนั่งยองเสร็จปั๊บถ่ายน้ำหนักลงที่มือ ก้นจะโด่งขึ้นนิดนึงเหยียดเท้าไปด้านหลังสองข้าง อ่าทีนี้เราก็พร้อมในท่า push up ละ วิดพื้นหนึ่งทีค่ะ อึ๊บ พี่ป๊อกดึงเท้ากลับมา ดึงเท้ากลับมาอีกข้างหนึ่ง ถ่ายน้ำหนักมาที่ก้นถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าอ่าแล้วก็ดันขึ้นยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลย มือให้อยู่ ออกนอกกับเท้านิดนึงค่ะนั่นแหละ อ่ะเหยียดเท้าไปด้านหลังหนึ่งสองดันพื้นมาหนึ่งพุชขึ้นมาเท้าเข้ามาขวาซ้ายเปลี่ยนน้ำหนักยกขึ้น ท่าที่สองก็จะเป็นท่า นักปีนเขา บวกกับวิดพื้นก็คือ mountain climb บวกกับ push up จะแยกท่าออกมาให้ดังนั้นเนี่ยความยากจะลดลงเราจะสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้มากขึ้นอย่าใจร้อนไม่ได้เอาจำนวนครั้งเราเอาการควบคุมกล้ามเนื้อให้ได้ในแต่ละมัดที่เราต้องการอ่าทีนี้จะง่ายขึ้นค่ะพี่ป๊อกใช้เข่าในการรับน้ำหนักนะกดสะโพกลงมา
ครับ ครับ
อยู่ในท่าเหมือน plank นะ plank โดยใช้เข่า เข่ามาเจอข้อศอก วิดพื้น เข่ามาเจอข้อศอก วิดพื้น
และทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนสู้โรคย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจคนสู้โรคนะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ